ภัยเกิดเพราะกลัวอด ภิกษุทั้งหลายในการยืดยาวฝ่ายอนาคตจักมีภิกษุทั้งหลายที่มีการอยู่คลุกคลีกับพวกคนทำการวัดและสมณเทศสามเณร เมื่อมีการอยู่คลุกคลีกันเช่นนั้นก็เป็นอันหวังผลเหล่านี้ได้คือ เธอทั้งหลายจักขนขวายทำการสะสมของกินไว้บริโภคหลายอย่างหลายประการ และจักทำนิมิตอันหยาบในการใช้เขาขุดดินบ้างในการใช้เขาพรากของสดเขียวบ้าง ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นอนาคตภัยข้อที่ห้ายังไม่เกิดขึ้นในบัดนี้แต่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป พวกเธอทั้งหลายพึงสำนึกไว้ครั้นได้สำนึกแล้วก็พึงพยายามเพื่อกำจัดภัยนั้นเสีย ราคีของนักบวช ภิกษุทั้งหลายเครื่องเศร้าหมองของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีอยู่สี่อย่างอันเป็นเหตุให้ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่สุขใสไม่สว่างไสวรุ่งเรือง สี่อย่างอะไรบ้างสี่อย่างคือเมฆหมอกผงคลีและอสุรินทราหู ภิกษุทั้งหลายเครื่องเศร้าหมองของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันเป็นเหตุให้ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่สุขใสไม่สว่างไสวรุ่งเรืองมีอยู่สี่อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์ก็มีอยู่สี่อย่างอันเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์ไม่ผ่องใสไม่งามสง่ารุ่งเรือง สี่อย่างอะไรบ้างสี่อย่างคือ หนึ่ง สมณพราหมณ์พวกหนึ่งดื่มสุราเมรัยไม่งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย สอง สมณพราหมณ์พวกหนึ่งยังมีการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่คนคู่เขาทำต่อกันไม่งดเว้นจากการกระทำเช่นนั้น สาม สมณพราหมณ์พวกหนึ่งยินดีในการมีทองและเงินไม่งดเว้นจากการรับทองและเงิน สี่ สมณพราหมณ์พวกหนึ่งสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตที่ผิดวิสัยของสมณะ ไม่งดเว้นจากการเลี้ยงชีวิตที่ผิดวิสัย ภิกษุทั้งหลายเครื่องเศร้าหมองของสมณพราหมณ์มีอยู่สี่อย่างอันเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์ไม่ผ่องใสไม่งามสง่ารุ่งเรืองแล เมื่อโจรปล้นชาวเมือง ภิกษุทั้งหลายมหาโจรห้าพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลกหาได้ในโลกห้าพวกคืออะไรบ้าง ห้าพวกคือ 1. ภิกษุทั้งหลายความคิดของมหาโจรบางพวกในกรณีนี้มีว่า เมื่อไรหนอเราจักเป็นผู้มีบริวาร101หรือ1,000แวดล้อมเราเที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวงจักได้ฆ่าเองหรือใช้ให้บริวารฆ่า จักได้ตัดเองหรือใช้ให้บริวารตัด จักได้เผาเองหรือใช้ให้บริวารเผาดังนี้ ครั้นการต่อมามหาโจรนั้นมีบริวาร101หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวง ทำการฆ่าเองและให้บริวารฆ่า ทำการตัดเองและให้บริวารตัด ทำการเผาเองและให้บริวารเผา ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ความคิดของภิกษุลามกบางรูปในกรณีนี้มีว่า เมื่อไรหนอเราจักเป็นผู้มีบริวาร101หรือ1,000แวดล้อมเราเที่ยวจาริกไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวง เป็นที่สักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมของพวกคฤหัสถ์และบรรพชิต เป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารดังนี้ ครั้นการต่อมาภิกษุลามกนั้นได้มีบริวาร101หรือ1,000แวดล้อมแล้วเที่ยวจาริกไปในย่านหมู่บ้านนิคมและเมืองหลวงเป็นที่สักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมของพวกคฤหัสถ์และบรรพชิตเป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานปัจจัยเภสัชบริขารฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกแรกซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 2. ภิกษุทั้งหลายพวกอื่นอีกภิกษุลามกบางรูปในกรณีนี้ย่อมเล่าเรียนธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วยกตนว่ารู้เองหรือนำไปหาลาภผลเพื่อตน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สองซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 3. ภิกษุทั้งหลายพวกอื่นอีกภิกษุลามกบางรูปในกรณีนี้ย่อมตามกำจัดพรหมจารีผู้ประพฤติพรหมจรรย์ได้บริสุทธิ์ด้วยสิ่งอันไม่ใช่เรื่องของพรหมจรรย์ อันปราศจากมูลความจริงภิกษุทั้งหลายภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สามซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 4. ภิกษุทั้งหลาย พวกอื่นอีก ภิกษุลามกบางรูปในกรณีนี้ ย่อมสงเคราะห์และพูดจาและเกลี้ยกล่อมพวกคฤหัสถ์ด้วยครุภัณฑ์และครุบริขารอันเป็นของสงฆ์ คือของปลูกสร้างในอาราม พื้นที่อาราม วิหาร พื้นที่วิหาร เตียง ตั่ง ฟูก หมอน หม้อโลหะ อ่างโลหะ กระถางโลหะ กระทะโลหะ พระ ขวาน ผึ่ง จอบ สว่าน เชือก ไม้ไผ่ หญ้าสำหรับมุง หญ้าปล้อง หญ้า ดินเหนียว สิ่งของที่ทำด้วยไม้ และสิ่งของที่ทำด้วยดินเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุลามกนี้จัดเป็นมหาโจรพวกที่สี่ ซึ่งมีอยู่ในโลกหาได้ในโลก 5. ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกสุดท้าย จัดเป็นมหาโจรชั้นเลิศในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา พร้อมทั้งมนุษย์ คือภิกษุลามก กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม อันไม่มีจริง ไม่เป็นจริง ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลาย เพราะว่าเธอบริโภคก้อนข้าวของชาวเมือง ด้วยอาการอันเป็นขโมย ภิกษุใดแสดงตัวเองซึ่งความจริงเป็นอย่างหนึ่ง ให้คนอื่นเข้าใจเป็นอย่างอื่นไป การบริโภคปัจจัยด้วยอาการแห่งขโมยของเธอนั้น เป็นเช่นเดียวกับนายพราน ผู้ล่อลวงดักสัตว์กินฉะนั้น คนเป็นอันมากที่มีผ้ากาสาวพัสคลุมคอ แต่มีความเป็นอยู่ลามก ขาดการสำรวม พวกคนลามกเหล่านั้นต้องไปเกิดในนรก เพราะการกระทำกรรมอันหยาบช้า มันกินก้อนเหล็กซึ่งเปรียบด้วยเปลวไฟอันร้อนจัดยังจะดีกว่า คนทุศีลไม่มีการสำรวม บริโภคก้อนข้าวของชาวเมือง เป็นการไม่เหมาะสมเลย คนนอกบัญชี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดเป็นคนหลอกลวงกระด้าง พูดพล่าม ยกตัว จองหอง ใจฟุ้งเฟ้อ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นไม่ใช่คนของเรา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้เสียแล้ว และพวกภิกษุเหล่านั้นย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ได้เลย คนแหวกแนว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไป เมื่อมีการกระทำสามอย่างนี้เข้าแล้ว จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล แต่เป็นไปเพื่อความทุกข์ ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย การกระทำสามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ 1. ทำการชักชวนมหาชนในกายกรรม อันผิดแนวแห่งการทำที่สุดทุกข์ในพระศาสนา 2. ทำการชักชวนมหาชนในวจีกรรม อันผิดแนวแห่งการทำที่สุดทุกข์ในพระศาสนา 3. ทำการชักชวนมหาชนในการบำเพ็ญทางจิต อันผิดแนวแห่งการทำที่สุดทุกข์ในพระศาสนา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไป เมื่อมีการกระทำสามอย่างเหล่านี้เข้าแล้ว ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล แต่เป็นไปเพื่อความทุกข์ ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล